ปีใหม่นี้ซื้อบ้านให้เป็นของขวัญตัวเองหรือซื้อให้คุณพ่อคุณแม่กันนะคะ
บ้าน mini heart บ้านขอดต้นไม้กลางบ้านที่โครงการสิรัญญาโคมี่นิคม ทำเลดีใกล้ห้างสรรพสินค้าเดินทางสะดวกเข้ามาทางแยกนิคมเพียง 4 กิโลเมตร ก็ถึงแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับฟานเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายประจำโครงการสิรัญญาโคมี่นิคมนะคะ วันนี้ฟานจะพามาชมบ้านแบบ mini heart นะคะ สไตล์มินิมอลพร้อมขอดต้นไม้กลางบ้านค่ะ และสำหรับตรงนี้นะคะจะเป็นที่จอดรถค่ะ สามารถจอดรถได้ 1-2 คันเลยค่ะ บริเวณรอบๆบ้านนะคะ เราก็จัดสวนปูหญ้าแล้วก็ลงไม้พุ่มแล้วก็ไม้ใหญ่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
พิเศษมากๆสำหรับบ้านหลังนี้เลยนะคะ ก็จะมีขอดต้นไม้กลางบ้านให้แบบนี้เลยค่ะทำให้บ้านดูร่มรื่นแล้วก็โปร่งแล้วก็เย็นสบายแบบนี้เลยค่ะ
สำหรับตรงนี้นะคะเราก็ลงเป็นหินกรวดไว้ให้แล้วค่ะสำหรับพื้นที่ตรงนี้นะคะ ในอนาคตด้านหน้าก็สามารถจะแบ่งเป็นทำเป็นที่โซนนั่งเล่น หรือว่าจะต่อเติมเป็นห้องเพิ่มก็ได้นะคะสำหรับบ้านแบบ mini heart หลังนี้นะคะ จะมีฟังก์ชันทั้งหมด 3 ห้องนอนและ 3 ห้องน้ำค่ะ ส่วนห้องด้านล่างด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นในโซนของห้องนอนค่ะ ห้องนี้จะเป็นห้อง master bedroom ให้เลยนะคะ ห้องนี้จะตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ไว้ให้พร้อมเสร็จแล้วค่ะ จะมีทั้งเตียง ชั้นวางทีวี ให้รอบเลยนะคะ ห้องนี้ก็จะดูกว้างมากๆเลยค่ะ พอถัดมาทางด้านนี้นะคะ เราก็จะ ลงตู้เสื้อผ้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มีชั้นวางของพร้อมด้วยกระจก ตรงโซนนี้ก็แบ่งให้เป็นโซนแต่งตัวได้เลยค่ะ เพราะว่าสามารถเชื่อมต่อกับห้องน้ำในห้องนี้ได้เลยนะคะ ห้องน้ำห้องนี้เราก็ลงสุขภัณฑ์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็แบ่งโซนเปียกโซนแห้งไว้อย่างชัดเจนเลยค่ะ เพื่อให้ลูกค้าสะดวกสบายในการ ใช้ประโยชน์ในห้องน้ำนะคะ พอถัดมาทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นบริเวณที่เราจะมาทางโซนของภายในตัวบ้านค่ะ วันนี้เราก็จะมาในโซนของ Living Dining นะคะสำหรับโซนนี้เราก็จะตกแต่งโซฟาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็พร้อมด้วยชั้นวางของชั้นวางทีวีค่ะ และบ้านหลังนี้ก็จะดูโปร่งมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเรามีช่อง กระจกเปิดอลูมิเนียมให้ค่ะ จะทำให้บ้านดูโล่งและโปร่งและเย็นสบายมากๆเลยนะคะ พอถัดมาทางด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นโซน dining ค่ะ ก็จะว่าตกแต่งด้วยโต๊ะทานข้าวนะคะ สามารถนั่งได้ถึง 4-6 ท่านเลยทีเดียวค่ะ พอมาทางโซนด้านนี้ก็จะมีเคาน์เตอร์เล็กๆมินิมอลมินิมอลให้นะคะ เพื่อเพิ่มความน่ารักให้กับตัวบ้านค่ะ ถัดมาทางโซนด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนของห้องครัวค่ะ ห้องครัวเราก็จะมีเคาน์เตอร์พร้อมซิงค์ล้างจานไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ห้องครัวห้องนี้ก็สามารถเปิดเชื่อมต่อไปยังโซนด้านหลังได้อีกนะคะ ซึ่งเป็นโซนซักล้างให้ค่ะ และบริเวณด้านนี้ก็จะมีห้องน้ำสำหรับใช้รับรองในโซนชั้นล่างไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูชั้นบนกันค่ะ ค่ะและบริเวณสำหรับชั้น 2 นะคะ ก็จะเป็นโซนของห้องนอนเล็กค่ะ ข้างบนจะมีห้องนอนเล็กให้ทั้งหมด 2 ห้องนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะว่าด้านในห้องนอนเล็กจะเป็นยังไงค่ะ นี่ค่ะเข้ามาด้านในนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเตียงไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะทำงานนะคะ ส่วนมุมด้านนี้ก็จะเป็นในโซนของตู้เสื้อผ้าค่ะ ที่จะตกแต่งไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับห้องนอนเล็กนะคะ ส่วนถัดมาค่ะก็จะเป็นโซนของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำนี้เราก็จะแยกโซนเปียกและโซนแห้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยกระจกเงาบานใหญ่ไว้ให้ค่ะ และถัดมาค่ะก็จะเป็นในโซนของห้องนอนเล็กอีกหนึ่งห้องนะคะ ซึ่งห้องนี้เราก็จะตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ไว้ให้พร้อมเสร็จแล้วเช่นกันค่ะ ถึงห้องนอนเล็กเราก็ไม่ได้เล็กสมชื่อนะคะ สามารถใส่เตียงขนาดใหญ่หรือตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่เข้าไปอีกก็ได้ค่ะ วันนี้ฟางก็พาชมแบบบ้าน mini heart ครบทุกห้องทุกมุมแล้วนะคะสำหรับใครที่ชอบบ้านแบบน่ารักน่ารักฟังก์ชันครบตกแต่งทันสมัยและพร้อมเข้าอยู่ต้องที่นี่เลย โครงการสิรัญญาโคมี่นิคมค่ะ